และคุณลูกทุกท่านค่ะ วันนี้ อนงค์ ท่าข้ามค่ะ ขอส่งการบ้านเรื่อง ถ้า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 ขอจบนี่คือจะจบได้ไหมคะ หรือว่ายังไงคะ ถ้าถ้าดังยังไม่จบก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ <laughs> ขอถาม
ถ้าถ้ายังไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าจะขอจบเดี๋ยว สอบไปก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเช็คให้ว่ามีรายชื่อไหมคะ ส่งการบ้านได้เลยค่ะ
ส่งการบ้านเรื่องว่าทุกข์หายฉับพลันค่ะ
ค่ะอานงขอจบได้ค่ะ
พอดี ค่ะ ครูลูกคะ
เอาเอากล้องตั้งกล้องใหม่ดีไหมคะลองทำแนวนอนดูค่ะ อ่าค่ะดูจะชัดขึ้นนะคะ
อ๋อได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะจะมาถามครูลูกด้วยว่า จะขอเป็น จิตอาสาควบคุมด้วยได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยววันที่สามสิบก็มายกมือช่วงประมาณช่วงเก้านาฬิกานะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันค่ะ พอดีเมื่อวานนี้ มีอาการที่ปวดหัวมากแล้วก็ คิดยังไงเอ๊ะเป็นอะไรแล้วปวดหัว คิดได้ว่าคงจะ นอนดึก เพราะว่าทำงานเยอะแล้วนอนดึกประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะแล้วก็ไม่รู้คิดเอ๊ะทำยังไงจะให้มันหาย อ๋อคิดได้ว่ามีน้ำมันเขียว ไปเอาน้ำแล้วเอาน้ำมันเขียวหยอด สามหยดนะคะกิน พอกินไปได้สักประมาณสักห้านาที ไอ้ที่มันปวดหัวแล้วมันก็หายค่ะ เอาว่าอ๋อเราก็มียาอยู่ในตัวด้วย แล้วก็ ไปดื่มน้ำ ในตัวเสร็จแล้ว ประมาณห้านาทีที่กินน้ำมันเขียวด้วยน้ำ ในตัวด้วย มันก็หายไปเลยค่ะ หายแบบชนิดที่ว่า ไม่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 เป็นอีกค่ะถึงตอนนี้เลยค่ะ แล้วคิดว่าเอ๊ะวันนี้ต้องมาส่งการบ้านเรื่องนี้แน่ๆเลยว่าเพราะว่ามันมันอัศจรรย์มากความเจ็บปวดมันหายไปเลยค่ะ ค่ะขอส่งการบ้านแค่นี้ค่ะกราบสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะยินดีด้วยค่ะ วัตถุจะมีฤทธิ์แรงถ้าใจเราไร้ทุกข์นะคะเราใช้วัตถุนั้นค่ะก็จะมีฤทธิ์ของ ยาเม็ดที่แปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยไปเติมด้วยน้ำมันเขียวนะคะน้ำมันเขียวก็ทำฤทธิ์สร้างฤทธิ์
ค่ะ
ออกผลได้เต็มที่นะคะอนุโมทนากับอาอนงค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ เชิญอาปั่นแก้วค่ะ